สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางหาประสบการณ์สนามนอกพื้นที่กัน อันนี้เป็นก๊วนกอล์ฟเช้ากอล์ฟเฟรลี่นะครับ วันนี้เราเดินทางกัน 8 ท่านด้วยกัน เราจะไปที่สนามไหนเป็นสนามแรกมาถึงแล้วครับ สนามกอล์ฟคินเลียน อำเภอบางเลนนะครับ เป็นสนาม 18 หลุม layout สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้สภาพสนามสวยราคาโปรโมชั่น 800 บาทนั่งรถเดียวด้วยนะครับนี่เพื่อนสมาชิกเราโบกไม้โบกมือครับ ก็เป็นช่วงที่เราเดินสายกันนี่เป็นโปรนอนนะครับ โปรนอนจาก ประเทศพม่าซ้อมมากว่า 3 เดือน แล้วก็มาถึงโปรหมอแกะครับจากร้านรักฟันมาถึงโปรสมศักดิ์เสียไปแล้ว แล้วก็โปรนอนสีออฟตามไปนะครับ เรามาตามไปดูที่กรีนกันนะครับ ก็เป็นสนามที่สวยงามหญ้าเขียวแฟร์เวย์ดีนะครับ กรีนดีนะครับ ท่านที่อยากจะร่วมทีมก๊วนกอล์ฟไปท่องเที่ยวกับเราก็สามารถจองที่นั่งกันล่วงหน้าได้เลยนะครับ ไปเที่ยวพักผ่อนหาประสบการณ์ร่วมกันนะครับ แต่ละท่านก็มีความสุข ในช่วง ชีวิตเป็นช่วงท่องเที่ยวสบายๆกัน แต่ละท่านก็ สู้กันสุดฝีมือแล้วครับ ท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะครับ โปรแกรมหน้าติดตามกันต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ แล้วพบกันในโปรแกรมต่อไปครับ หวังว่า จะมีเพื่อนสมาชิกให้ความสนใจแล้วร่วมเดินทางกับพวกเราอีกนะครับ ด้วยความขอบคุณและสวัสดีครับ